เหมือนโหดแต่เป็น
ระบึกระบึก
เริ่มไปนี่อะไร
เอ่อเตรง
ระนาด
อ่า
ระนาด
โอ้ย ร้านน่ากลัวร้านน่ากลัวเฮ้ย
ร้านน่ากลัวระบาด
เอ้ยร้านน่ากลัว
ร้านน่ากลัวอะไรวะอะไรอีกพูดอีก
ร้านน่ากลัวแบบคล้ายๆบันบันแล้วก็บัน
บันไลบันไล
เฮ้ยบัน
ระยำ
เอ้ย
ข้าม
ข้ามไปอ่ะอันนี้ครับ
มีบ้านแล้วก็ออกไปเนี่ยตรง
ระเบียงระเบียง
ถูกต้อง
ระเบียงถูกต้องอันนี้อะไรครับ
เอออุ้ยพอเจอคนหล่อๆแล้วละ
ละลาย
อีกอย่างหนึ่ง
ละทวย
ละถ้วยถูกต้อง
โดนชกแล้ว
ระบม
ระบม
อะไรอะไร
โอ้โห
อะไร
เกี่ยวกับวิทยาศาสตร์ละอะไรละอะไรเกี่ยวกับแบบว่าวิทยาศาสตร์
เกี่ยวกับวิทยาศาสตร์
ละ
ละไม่รู้ข้าม
โอ้โห
นี่เป็นผู้หญิงผู้หญิงเจอผู้ชาย ระอะไรระ
ละอะไรวะ
สี่พยางค์ละ
ละลิกละลี
ละลิกละลีถูกต้องครับ
เออ โอ้โห
อ๋อแบบว่าเกะกะระ
ระระเกะระกะ
เกะกะแล้วไปเกะกะอะไรชาวบ้านเฮ้ยเกะกะระอะไร
เกะกะระระแวงระอะไรวะ
เออ
ระวัง
อืม
ระบาระ ระวง
เออเฮ้ยไม่รู้จักคำนี้เหรอ
ข้ามไหมข้ามไหม
ไม่รู้ข้ามข้าม
เออข้ามข้ามข้าม
ข้ามไป
คนเราเนี่ยมันเวลามันบ้าบู
ระเบิด
ยางยาง บ้าบูเขาเรียกว่าอะไรระอะไร
ละละละนอง
เอ้ย
ระยอง
เหมือนโหดแต่เป็น ละ
ระบึก
ละ
ละล่ำละล่ำ
ใกล้ละใกล้ละหามถูกต้องละหาม
ละห้ำละห้ำ ละแบบว่าเอ้ยเออละเนี่ย
ละละลื่น
เออสุด
ละลื่นถูกต้อง
ละ ละลื่น
มันระรื่น
อุ้ยแบบนวดไปหมดเลยคนนี้ก็อย่างนั้นคนนู้นก็อย่างนี้สองพยางค์
ละอะไรวะ
ละแบบไม่ไว้ใจอ่ะเออ
ระแวงระหวาดระแวงระหวาด
ระแวงถูกต้อง
ระแวง
เออโรคอะไรโควิดโรคเออ
ระบาด
ระบาดถูกต้อง
เอือม เอือมเวลา
ละอาย
เลื่อม
ละอาละอา
ละอา เลื่อมละอาย
ละ
อะไร
ละนะ
ละเว้น
เอ้ย
ระวัง
เออ
ละข้าม
อ๋อ
หมดเวลามีสิทธิ์มีสิทธิ์
ระหว่างอ๋อระหว่าง
เขาติดอยู่หลายคำเหมือนกัน